สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่องเน้นเน้นเลขเด็ด มาแล้ว เลขเด็ดคำชะโนด ส่องขันน้ำมนต์ ธูปเสี่ยงโชค เน้นเน้นสามตัว แห่ขอพรพ่อปู่แม่ย่าแน่น หยุดยาวคนแน่น แห่ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แน่นเกาะคำชะโนด คอหวย ส่องขันน้ำมนต์ เลขธูปเสี่ยงโชค ได้เน้นเน้นสามตัวไปเสี่ยงโชค วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานจากเกาะคำชะโนด วังนาคิน ดินแดนพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา บ้านโนนเมืองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีว่า วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราชาวพุทธ คือวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีการประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกมีการแสดงปฐมเทศนา หรือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงตรัสรู้ สำหรับที่เกาะคำชะโนดมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตั้งแต่เช้า เพื่อเข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่า แต่สำหรับวันนี้คนเดินทางมากราบไหว้ ขอพร ขอโชคลาภหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าจนแน่น ใช้เวลาไม่นานก็ต่อไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์ ถือว่าเป็นขุมทรัพย์พ่อปู่แม่ย่าตามความเชื่อ สำหรับคนชอบเสี่ยงโชคหลังจากไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้ว ต้องแวะหาตัวเลขที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะ เป็นโต๊ะบวงสรวงที่พี่น้องชาวกทมมาแก้บนหลังพ่อจ้ำคำชะโนด นำทำพิธีเสร็จแล้วขาดไม่ได้ต้องส่องสองจุดคือ จุดแรกคือขันน้ำมนต์ บางคนส่องเห็นเลข เก้า สาม หก สุดแท้แต่ใครจะมองเห็น เผื่อโชคดีในวันพระใหญ่ และรับวันเข้าพรรษา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ